เอา กูถ่ายรูปเนี้ยโอ้
สวัสดีจ้า
แค่วิ
มื้อนี้ ลูกอีสานบ้านนามาเที่ยวป่ามื้อนี้ มาหาหน่อไม้มาหา มาหาแง่ไข่มดแดงมาจ้ะเดี๋ยวมาลอทง หนีจากโควิด มาเลาะทงเลาะทามื้อนี้ อันนี้ร้านน้อย
เอาลูกที่สุดเด้อ ลงยูทูบไป
อันกระดอกแค่ปลา เคยเห็นบ่พี่น้องดอกแค่ปลา มาหาแง่ไข่มดแดงมาหาเหรียญทองเหรียญทา อันนี้คือไข่มดแดง อันนี้ก็คือหน่อไม้ พอดีแกงเที่ยง แดดก็ฮ้อนฮ้อนเมื่อยก็เมื่อยม่วนก็ม่วนพี่น้องเอ้ยมื้อนี้มาเที่ยวทงเลาะทงเลาะทา ขอสวัสดีแค่นี้เด้อจ้า ถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อค่ะสวัสดีค่ะ